คินนับเลขออนจังหวัดครับมือต่อ10นับเลขคือกุยไทยด้วยสิครับนับไหม
ครับนับเลย มุยบาไปปอนเซิงวัดโพลกอดแกมจัด
อ๋อนับคืนด้วยนะครับมี7นะครับ
มจัด
แล้วนะครับเดี๋ยวเรื่องออนคุณคินเชิญชวนแซมไซว่าอยาก ว่า อยากเอาเชิญชายแซมไซยีเยี่ยมยีเที่ยวกำปงธมเชิญชวนออนแซมไซอย่างนี้
ก็สมไซจิเกโลไกบืนเกิดแซมไซกัวไก
ดาวเยอะ
ดาและตอนรับแซมไซกวน
ยินดีต้อนรับนะครับนะ แล้วผ่านช่องเงียบบืนฟองกำปงธมนะครับ
ก็ผ่าน จีบืนก็ช่องเช่นช่องในช่องสงาม
ช่อง
ช่องจอมก็บืน ช่องปอยแปดก็บืนช่องบันแลมก็บืน
กีเป็นดาช่วงนะครับไปผ่านช่องสงามกับบืนครับ ผ่านปลอยเปรตกับบืนบานแหลม จันทบุรีนะครับ ครับหรือปลอยเปรตที่สระแก้วช่องสงามที่ศรีสะเกษแล้วก็ช่องจอมที่สุรินทร์นะครับ จากระยะทาง จากกำปงธมในห่างจากเสียมเรียบในกิโลมันในกิโล
ประมาณ100กว่า
ประมาณ100กว่ากิโลเนาะเปลอใน ระยะเวลาในการ จิรถนั่งรถกีประมาณในชั่วโมง
มานา1 ชั่วโมงตรี
มัน
1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงตรี
1 ชั่วโมงเหลือๆเนาะ1 ชั่วโมงครึ่ง นะครับครับ คุยที่เกิดแบบเนี้ย น้ำใจดีแต่คุยไทยเนี่ย
โอ้ คุยไทย น้ำใจดี
น้ำใจดีเนาะ
ไกดีกันนะ สนใจคุยไทย
คุยให้เนาะ เชิญชวนเนาะเด้อที่คุณเขียนไปเชิญชวนจำทรายจีเที่ยวกำปงธมครับกำปงปื๊ด จำทรายที่แกยินดีต้อนรับนะไปเนาะชาวกล้วย และ นอกจากที่กำปงธมแล้วมีชาวกล้วยอาศัยกูจังหวัดเงียพอง
โอ้ ไทยเลย
แบบเขาประมาณไปกูจังหวัดเนี่ยแบบมีชาวกวยอาศัยอยู่จังหวัดเงียพองนะที่
ก็คือกลัวหนือคือแจ๊สตึงแตรง
แจกกระตึงแตรง
พระวิหาร
พระวิหาร
อุดรมินชัย
อุดรมีชัย
กำปงธม
กำปงธม5 จังหวัด หลักๆประมาณ5 จังหวัดเนาะ
เกิด
ดาวเลเตือน
จังหวัดอื่น
เกิดจังหวัดอื่นดาวเลเตือนนะครับในคุณคินไปเกิดเบื้องต้นในประมาณ5 จังหวัดนะครับแต่หลักๆคุยจริงเกิดก็กูบนเนี่ยเกิดเยอะกูบนเนี่ย เกิดกูจังหวัดเนี่ยกุยมีอาศัยเยอะที่สุดกูจังหวัดไหน
พระวิหารและกำปงธม
อ๋อพระวิหารแล้วก็ปังธมนี่คือหลักๆนะครับเกิดอุดรมีชัยสตึงแตรง เนาะเกิดกุยกระแจ๊ หลักๆก็คือที่กำปงธม โอ้ที่พระวิหารแล้วก็ กำปงธมกับแซมไซคุณกินไปยินดีต้อนรับเดี๋ยวถึงยี่เที่ยวก็ติดต่อคุณคินบืน เฟซบุ๊กมันเอามือคินอันดัดเนาะ
ใช่ใช่
คินอันดัดนะครับติดต่อนอบืนเนาะคุยคินแน่เนาะเกิดมีความสามารถในการ โวไทยบืน เขียนไทยกับบืนครับเพราะว่าคุณคินเอาตัวเรียนอุปไทยเซิงกับมอครับเกิดความสามารถในการเขียนอ่านภาษาไทยบืนอย่างดีแล้วโวกุยกับบืนโวขแม่กับบืนครับผม แล้วก็ ทำแนวด้วยครับไทยขอบคุณจำใจคุณนะครับผมจุงกะครับผม
ยินเลย